ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจะเป็นอย่างไร อ้าว นี่คือเงา นี่ไงเงา <laughs> นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมาน ลึกลงข้างในใจ เนาะประมาณนี้ <laughs> บอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในเดือนกันยายน 2516 นะ คือความรู้สึกเหงาเมื่อขาดคุณไปค่ะ โอ้โห คุณจะถือไพ่เหนือเขาความรู้สึกของเขา เขาจะรู้สึกดีกับคุณมากจนล้น จนรู้สึกทำตัวเองไม่ถูกนะทำอะไรไม่ถูกไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วจะมีความรู้สึกเหงาเมื่อขาดคุณ จะรู้สึกว่าคุณดูดีมีเสน่ห์จนรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่า เขาจะเอื้อมถึงคุณไหมหรือว่าอาจจะมีความกังวลว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไปจะกลัวคุณทิ้งเขา นะกลัวคุณทิ้งเขานะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสว่าเขาจะกลัวคุณจะทิ้งเขาไปในเดือนกันยายน เสน่ห์คุณจะมาออร่าของคุณจะเกิดคุณจะถือไพ่เหนือเขาคุณจะมีความมั่นใจในตัวเองจนเขาต้องกลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปกลัวว่าจะต้องเสียคุณไปและเขาก็จะร้องไห้งอแง <laughs>